วันนี้เราก็จะมาฝึกหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันที่มีชื่อว่าฟังก์ชัน s นะคะ ซึ่งหลายๆ คนเจอแบบนี้ก็อาจจะตื่นเต้นนะคะ ตอนนี้ฟังก์ชัน s ของเราเท่ากับ 4t กำลัง 5 ลบด้วย 3t กำลัง 2บวกด้วย t ลบด้วย 8 นะคะ เวลาเราเจอโจทย์ที่เป็นอนุที่เจอฟังก์ชันแบบนี้นะคะ เราก็คิดถึงอนุพันธ์ที่อยู่ในรูปของตัวนี้นะคะ เจอบ่อยมากเลย เราก็เอามาใช้เลยนะคะ ก็อย่าลืมว่าเราต้องเขียนว่าจากโจทย์ของเรา s เท่ากับ 4t กำลัง 5 ลบด้วย 3t กำลัง 2 บวกด้วย t ลบด้วย 8 นะคะ เวลาเราเจอแบบนี้เราจะเขียน dy by dx ได้อย่างไง แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะ dy หรือ dx ตอนไหน ตอนนี้เราเห็นแล้วว่าโจทย์ของเราเป็น s ดังนั้น ds ของเราเทียบกับ t ของเรานะคะ เทียบกับ t ของเรา เราก็เขียนว่า ds by dt นะคะ ตอนนี้เราจะเทียบแบบนี้ ต่อไป d by dt ของเราแล้วนะคะ ก็ลอกมาเลยค่ะ เราจะดิฟฟังก์ชันที่เป็นตัว s นะคะ เป็น 4t กำลัง 5 ลบด้วย 3t กำลัง 2 บวกด้วย t ลบด้วย 8 แบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็ใช้สูตรที่เราแถบสีเหลืองไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวด้านบนนี้นะคะ เราก็ดำเนินการตามสูตรได้ทันที ได้เท่ากับ d by dt ของเราคือ 4t กำลัง 5 นะคะ ลบด้วย d by dt ของ 3t กำลัง 2 แบบนี้นะคะ บวกด้วย d by dt ของ t แล้วก็ลบด้วย d by dt ของ 8 นะคะ ซึ่งตรง dt ของเราตรงนี้ครูขออนุญาตเขียนให้ดูง่ายขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราคิดถึงการหาอนุพันธ์ที่มีค่าของตัวคูณฟังก์ชันแบบนี้นะคะ ของเราเป็น 4 เราก็ดึง4ออกมาข้างนอกแล้วค่อยหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันนั้นต่อนะคะ ฟังก์ชันของเราคือ t กำลัง 5 แบบนี้ แล้วก็ตัวหลังของเรานะคะ เจอใครด้วย เจอ 3 ก็ดึงเขาออกมาข้างนอกเป็น 3 นะคะ แล้วก็หาอนุพันธ์ต่อเลยตรงนี้ของ t กำลัง 2 แบบนี้นะคะ ซึ่งเราก็เห็นอีกละ dt by dt ตัวข้างหลังของเราตัวนี้นะคะ dt by dt มีค่าเป็น 1 เราก็เขียนไว้เลย ต่อไป D by dt ของ 8 ของเรา ดิฟค่าของตัวมีค่าเป็น 0 เราก็เขียนไว้เลยนะคะ ต่อไปเราก็ทำอะไรนะคะ 4 ยังไม่ได้ทำอะไร เราเตรียมคูณเลยนะคะ ตามแผนที่วางไว้เลย มี 5 ตบมาข้างนอก ข้างหน้า แล้วก็ลดไป 1 นะคะ ตบมาข้างหน้าเป็น 5 ลดไป 1 นะคะ ลดไป 1 ก็เหลือ 4 แบบนี้นะคะ ต่อไป 3 ยังคงเดิม เขียนไว้ เราก็ตบใครมาข้างหน้านะคะ ตบ 2 มาข้างหน้า อย่าลืมใส่วงเล็บให้รู้ว่าเราจะคูณเขา แล้วเราก็ลดไป 1 นะคะ กลายเป็น t กำลัง 1 แบบนี้นะคะ แล้วก็พจน์ข้างหลังของเราถัดมาคือใคร คือ 1 นะคะ ก็เขียน 1 ลบด้วย 0 ของเราทำไงนะคะ เราไม่ต้องเขียนนะคะ ต่อไปเราก็ดำเนินการทำอะไร นำ 4 กับ 5 มาคูณกันได้ 20 ซึ่งมีใครอยู่ข้างหลังคือ t กำลัง 4 นะคะ ต่อไปใครกับใครคูณกัน 3 กับ 2 คูณกันเป็น 6 และก็มีใครตามหลังอีกแล้ว t นะคะ เราก็เขียน t ไว้ แล้วก็อย่าลืมบวกด้วย 1 ซึ่งจะทำให้เราได้สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบคืออนุพันธ์ของฟังก์ชันที่อยู่ในรูปของ 4t กำลัง 5 ลบด้วย 3t กำลัง 2 บวกด้วย t ลบด้วย 8 เป็นไปตามที่หลายๆคนแอบคิดคำตอบล่วงหน้าแล้วหรือเปล่าคะ ลองเอาไปฝึกกันนะคะ ถ้าเกิดผิดพลาดก็แนะนำครูได้ แล้วเจอกัน